ครับวันนี้ก็มีภารกิจ ไปตักกุ้งครับผมไปตักกุ้ง คืนนี้ครับผมไปตักกุ้งที่หาด เนี่ยครับพร้อมเตรียมอุปกรณ์ ทั้งสวิงครับทั้งสวิงทั้ง กับคล้องกับ สวิงครับลองมาติดตามกันดูนะครับว่า ภารกิจวันนี้ จะได้สำเร็จไหมครับติดตามกันดู นี่นะครับ กำลัง เดินทางไป ทอดแหตักปู แล้วครับ ไปหาดเอามาทอดแหกับตักกุ้ง ลองดู ลองดูครับว่าวันนี้มี จะ ได้กุ้งสักกี่ตัวเอาไปทำกับข้าว ครับ ครับอันนี้ เป็น <coughs> คลอง คลอง ปากทางเข้าคลองปากคลอง นี้ ถึงหาดหัวหินแล้วนะครับ หาดหัวหินอ่าเป็นหาด อันนี้หาดใหญ่นะครับหาดใหญ่อ่า นี่นะครับ ลองเดินลงมาแล้วนะครับ เดินลงไปตัก ตัก กุ้งตอนค่ำคืน ปากคลองครับเป็นหาดปากคลอง อ่า หาดหาดใหญ่นะครับเป็นหาดใหญ่ ไอ้นู้นนะครับเป็นเกาะผี สวยมากครับทะเลตอนค่ำๆนะสวยมากๆนะครับ อันนี้มันจะแห้งก่อนเลยครับมันจะแห้ง แห้ง ไปถึงไอ้นู้นไอ้นู้นเป็นกระบี่กระบี่ ครับครับ ลองดูครับ ลองดูสวยครับ ชายหาดตอนกลางคืนครับยามค่ำคืนนั้นบ้านผมอยู่ตรงนู้นครับ มาประมาณสักสาม สามกิโลสามกิโล ห่างจากบ้านผมมา ครับ นะครับลองมาดูกุ้งอีกครับ ว่าจะเจอ ตัวไหม เดินกลับไปแถวๆในคลองอีกนะครับ เข้าไปในคลองอีก ตรงนี้ไม่มีของ เจอแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับกุ้งกุ้ง ปึ๊บ อ่า ครับมาได้ เจอแล้วนะครับกุ้งหนึ่งตัว ครับ นะครับ ได้แล้วหนึ่งตัว ปึ๊บ อ่า ตัวครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า จะได้สักกี่ตัว ได้ไปแล้วหนึ่ง ปึ๊บไปกันต่อนะครับไปกันต่อ ครับ นะครับ อ่านี่เจอนอนแดงอยู่นะครับกรอบก่อน กรอบปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่จะได้นะครับ อืมนะครับ อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอเค อ่าภารกิจวันนี้ก็ ได้สี่ตัวแล้วครับสี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้วครับ มันนอนตาแดงอยู่นะครับนอนตาแดง นอนตาแดง โอ้ใช้ได้นะครับเท่าเท่านิ้วก้อยได้ ครับ นะครับ อันนั้นเขากำลังกัด กัดอวนอยู่ครับ นะครับกำลังกัดอวนอยู่ เออ ผมก็เดินผ่านที่จุดกัดอวนมา แต่กุ้งมันโดนอวนมัน จะนอน อยู่ ขวางดินอยู่ อ่าอยู่ใต้น้ำนะครับ อ่าเนี่ยนะครับนี่เจออีกแล้วนะครับนี่ตาตาแดงนะครับโอ้หนวดยาวเลยครับตัวนี้หนวดยาวเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ นี่ครับเจออีกแล้วนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว โอเค นะครับ อืมลงไปอีกแล้วนะครับ มันจะนอนตาแดงนะครับทิ้นได้ไหม ได้ได้เลยดิ นอนตาแดงยังเลยตัวนี้ๆ อย่านอนตาแดง ตาแดงหนวดยาวอยู่ ครับเดินเรื่อยๆนะครับ เดินเรื่อยๆ อืม ได้เอาไปต้มยำพรุ่งนี้ ไอ้นู้นเรือใหญ่ครับจอดอยู่นู่นเรือใหญ่ ผมก็เดินหาเรื่อยๆนะครับหาเรื่อยๆ ภารกิจคืนนี้อ่ะนี่ครับตัวใหญ่ครับคงตัวนี้คงจะ ลงกับ โยเลยนะครับโยแล้วอืมโยแล้ว มันแน่นเลย ปึ๊บตักโอเค โอเค โอเค อุ้ยเออ อืม นี่วะไม่ดิ้น นะครับตาแดงแล้วตาแดง ตาแดงครับกรอบกรอบกรอบ ปึ๊บอืมมันขึ้นยอด ขึ้นยอดครับขึ้นยอดรวบ โอเคฮะ อย่างเงี้ยครับ นี่ รวบปากครับเดี๋ยวมันกระเด็นออกจาก ตะกร้า เดี๋ยวก็ตักตักรูดในตะกร้าหมด ยิ่งตักยิ่งมันนะครับยิ่งตักยิ่งมัน เสียงคลื่นนะครับเสียงคลื่นตาแดงเลยโอ้ตาแดงตาแดงตาแดง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ต้องมาดูนะครับ อืออืม ครับได้อีกแล้วนะครับ ได้อีกแล้วนะครับ ครับอืม นู่นนู่นนู่นเดี๋ยว ตักตรงนี้ดูดิ ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็ปล่อยไป ตัวอื่นอีก คืนนี้ปูไม่ค่อยมีนะครับปูปูหินธรรมดาปูหินจะมี นะครับ นี่ตัวไม่ใหญ่ ตักไม่อยู่ดิโน่นแบบนี้เนาะ ไม่ตัน มันครอบอย่างเดียวกุ้งอ่ะ ครอบกุ้งครอบกุ้ง ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับขึ้นเรื่อยๆ มันก็ไปอย่างนั้นเลยครับนู่นเขาหากุ้งนู่นถิ่นเขาหากุ้งเหมือนกันนะนอนนู่นหานู่น หาตรงโต๊ะ
ด้านหลังนี่
นู่นก็สั่งหันอัดเอ่อป่าปาม เดี๋ยวจะไปตักปูเล็กไปเลย อ่า จะวิ่งครับจะวิ่ง นี่ครับตัวใหญ่เจออีกแล้วครับเจอเจอแล้วเจอแล้ว ดูดิครับโอ้โอ้เรื่อยเรื่อย
นี่บ้านเราเป็น
ปึ๊บอืมกรอบแล้วครับ กรอบแล้วครับกรอบแล้วครับ ติดแล้วครับ โอเค เอ้ย โอ้ได้แล้ว โน่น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 นี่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  นี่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  ปั๊บ ติดไหม ไม่ติด อืม อ๋อติดครับ อ่า จมอยู่ดินเอ้ย โอ้โห กระโดด มากเลยกวาก กระโดด โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ครับ นี่เวลาก็เกือบประมาณสอง เกือบทุ่มกว่าแล้วครับเกือบสองทุ่มแล้วตาแดงครับตาแดงน้ำตาแดงแต่ตัวเล็กก็ไม่เอาครับตัวเล็กเล็กเกิน เล็กเกิน ครับ เล็กนี่ ลองดูดิ ไม่ติด ไม่ติดอีกอ๋อนี่ไอตัวนี้ต้องเอาแล้ว อุ้ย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  นี่นะ อันนี้กำลังเดินออกไป ทะเลนะครับ เดี๋ยวก็เดินกลับเข้าไปในคลองอีก ครับ เดินไปเดินมาอยู่นี่ครับผมวนไปวนมา เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับ อันนี้ครับเจอแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นอนอยู่ครับนอนอยู่ครอบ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  ปึ๊บ โอเคนะครับ อืม อันนี้ครับตัวแดงนะครับตัวแดงเลย ไม่รู้ผ่านตีนใครมาหลายคนแล้ว เดี๋ยวเรา โอเคติดแล้วนะครับติดแล้วนะครับ อืม โอเคติดแล้ว ครับ โอ้นูต้อย เอ๋ยังจุ่มจุ่มจุ่มอยู่นะครับ นกแล้วจ้าเอ็นจุ่มจุ่มจุ่มอยู่ จุ่มเมียบจุ่มเมียบ อันนี้ก็เดินขึ้นมาเรื่อยนะครับน้ำก็กำลังตอนนี้กำลังขึ้น น้ำขึ้นนิดๆครับนิดๆอ่า แล้วก็ทยอยหาเรื่อยๆครับ ให้ได้จากมือก็ยังดี ครับเดี๋ยวมาติดตามดูครับ ภารกิจคืนนี้ ว่าจะสำเร็จหรือไม่แต่ก็โอเคแล้วนะครับได้ คนละมือคนละมือกันแล้วครับ เดี๋ยวไปลองดูดิว่า นี่ก็ทอดแหได้ อะไรบ้าง โอ้ดูนี่ตัวตัวแดงเลย ตัวแดงครอบก่อนดีกว่า ไม่รู้ ไม่รู้ได้อีกไหมนี่ โอ้ไม่ติดนะครับ ไม่ติดก็ปล่อยไป นายไม่เด่น โอ้ตัวใหญ่ตัว น้อย โอ้ จะได้จะได้ อ่าน้องครับกำลัง ทอดแหกันอยู่ คงจะได้เยอะนะครับแห ตรงนี้น้ำลึกนะครับ ฮะ ได้สักเบอร์โอเคเลยอ๋อเราตาคนเลยมัน ไอ้ย่อยเบาก็ น้องเอกกัน สองคนนั้นน้องเอกก็ น้องเอกเลก้า เออสองคนมันไอ้ไม่ใช่มันกลมมันเรามันก็ตักนี่ พี่มือ นั่นน่ะได้เนี่ย
อืม
อ่า มันไม่ว่าโยได้กัน
อืม
โอ้ โอ้
ได้แล้วนะ
โอ้นอนตัวนี้นอน เฮ้ย
คุณก็อีกขีมือกูดิ
อ๋อ โอ้ ไหนนะครับตัวแด
ได้บูดำกันได้ตัว
นะครับ
น่ะ ไปเยี่ยตัว
อืมนะครับ ต้องคนพ่อลูก <laughs>
นี่ตัวลาย เหมือนกันไหม ตัวละลาย
นี่นำขึ้นเลยมั้งเด็ด อ๋อนำขึ้นเลยนะครับนำขึ้น ต้องตามปลานทะเลนะครับปลานทะเล แกจะไม่ไม่ต้องซื้อปลาซื้อกุ้งเลยแหละ แกจะมาหาทุกวัน ตัดยางเสร็จแล้วมาหา กุ้งหาปูหาปลา ครับ ก็เดินขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้นู่นครับทอดแหอยู่นู่นครับ อะไรเป็น ริมนู้น อ๋อ ไม่ไม่ปี้แต่ว่า เออแต่ว่าได้แหละต้มต้มน้ำจิ้ม ตีน ตีนมาเราไปอ้าไปแล้วก้อยปลาเนื้อลามา เดี๋ยวก็ลองขึ้นไป ดูหาปูหิน ดูครับตรงนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูว่า ภารกิจวันนี้จะ ได้ อ่า กี่มื้อ คนเยอะเกินนะครับคืนนี้คนคนเยอะครับ แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรของในทะเลมีเยอะครับมีเยอะ ถ้าคนขยันก็ โอเคพอพอได้ ครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ครับลองมาดูอีกกวางครับ ดู นะครับเดินเดินเลยมาจากตรงนู้นเลยครับ เมื่อกี้เดินข้าม ตรงนั้นข้ามคลองมา อ่า นี่ครับเจอ อ่านี่กุ้ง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  กุ้งตัว ตัวเล็กครับแต่ว่าลองดูดิ ดูลองดู ไม่ติดก็ไม่เป็นไร ตัวมันเล็กเกิน ไม่เอา มาจุดนี้ ครับก่อนจะขึ้นที่รถนะครับนะรถจอดอยู่ตรงนู้นครับ ต้องมาเดินหา ปูหินก่อนเปลือ เปลือมี กับ ไอพี่ก็มาสองคน โอเค อาบน้ำอาบตาก่อน ครับผมสรุปเนี่ยครับได้วันนี้ ได้ครับตักกุ้งตักกุ้งได้ประมาณนี้ก็โอเคได้จากมือครับผม ครับ ขอบคุณทุกทุกท่านที่ รับชมนะครับ คอยติดตามกันต่อว่าจะเอามาทำ เมนูอะไรพรุ่งนี้ ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ